ดวงรายวัน 20 กรกฎาคม คนวันพฤหัส วันนี้คนวันพฤหัสนะครับ การงานนั้นโดดเด่นด้านการศึกษา การเรียนรู้ การศาสนา การเดินทาง งานการปกครองต่างๆ วันนี้ถือว่าโดดเด่นมากครับ วันนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก การงานนั้นมีเกณฑ์สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเพศหญิง หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง รวมทั้งโปรเจกต์ใหม่ๆ การเริ่มใหม่ๆ การทำงานร่วมกับบุตรและบริวาร ภาพรวมวันนี้เป็นวันที่ดีครับ มีจังหวะมีโชคเข้ามาช่วยด้วย คนวันพฤหัสถือว่าเป็นวันที่ดีมากวันหนึ่ง ส่วนในด้านการเงินนะครับ วันนี้การเงินนั้นไหลเวียนคล่องไหลเวียนดี แต่คนวันพฤหัสก็ใช้อยู่ในระบบระเบียบครับ ในด้านความรักครับ วันนี้ความสัมพันธ์ดีเข้าอกเข้าใจกัน ภาพรวมคะแนนอยู่ที่ 100% ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีดีก็คือสีโทนขาว ครีม เหลือง เขียว ส้ม แสด น้ำตาลเข้ม น้ำเงิน เทา สีผสมและสีทองนะครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี ความกตัญญูคือสัญลักษณ์ของคนดีครับ เลขเด็ดพยากรณ์วันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 3 6 และก็ 7 ครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดี และมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ